โอ้ย เห็นเขาถ่ายท่งไฮ่ท่งนา คือได้ยอดวิวดีแท้น้อ ยายอ้อก็เลยออกมาถ่ายลองเบิ่งกันดู ข้าวกำลังงามพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ข้าวกำลังงามออกแตก แตกกอกำลังสอดกำลังถอกค่ะ วิวงามงามพี่น้อง ตอนเย็นๆ ข้าวกำลังงามค่ะ ข้าวกำลังงาม บรรยากาศดีดี ยามมื้อแลงพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง วิวท่งไฮ่ท่งนา วิวก็จะมันสวยงาม บรรยากาศตอนเย็นๆ ค่ะ เบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อ คนบ่งามแต่ว่าวิวงาม